สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ อยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่ายอดดอยม่อนแจ่ม coffee นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของวิวนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ จ่ายราคาเท่ากันกับที่พื้นราบนะครับ เมนูร้อน หกสิบ เมนูเย็น เจ็ดสิบ แค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ได้ถ้าทุกคนขึ้นมาถึงนะครับ ยอดดอยม่อนแจ่ม coffee ก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยครับ ตามไปดูเลยครับ
ไฮไลท์ เรียกครับ คนอ่าโฮมสเตย์ชาวบ้านแต่ละคนมันมี
นี่เลยครับผม โซนของวิวภูเขานะครับ
มันครับอยู่ที่ว่าใครมีที่ไหนใช้เงินไปเยอะกันไหม
แต่ผมก็ประเมินว่าอาจจะมีบางคนที่ว่ามาชวนชาวบ้านเจ้าของ
เอามาเขาไม่รวมรวม
และไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ
ที่ออนทรงโฮมสเตย์นะครับก็คือ
แผนกล้องไปทางด้านขวา
แล้วมันจะเลือกกาแฟ
อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ ยอดดอยม่อนแจ่ม coffee นะครับ สามารถที่จะซื้อกาแฟนะครับ ชิม แล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ ยอดเขาสูงๆสวยๆนะครับ รวมถึงดอกไม้นะครับ
ชาวบ้านกี่คน
ขึ้นมาทำอะไรนะ
สั่งรื้อมาเจรจา
สั่งหรือไอตัวที่เป็นซุ้มๆให้นอน
ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับค่าเข้าสวนเนี่ยนะครับ จะเป็นค่าบำรุงอยู่ ยี่สิบ บาทนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจนะ มีดอกสีม่วง ดอกสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสะพานไม้นะครับ ตรงนู้นนะครับ สามารถที่จะไปเดินถ่ายรูปได้กับป้ายยอดดอยม่อนแจ่ม coffee นะครับ
น่าจะเป็นจุดที่น่านั่ง
เกิดที่ที่ส่วนเขาทุกคนมาถึงว่ามีที่นี่ที่เดียว
สวยมากครับ กาแฟหลักสิบ
สวยมาก
กาแฟหลักสิบ แต่ว่าวิวหลักล้านเลยครับ
ดูไม่เยอะนะกำลังพอดี ของก็กำลังพอดีแต่ผมว่าคนทำร้าน คนดูจากเครื่อง
ตรงนี้ก็จะอยู่ หลังจากที่เราขึ้นจากม่อนแจ่มมาจนถึงฟอร์มูล่ามงนะครับ ก็เดินขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบ เมตร อยู่ฝั่งซ้ายมือมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ยอดดอยม่อนแจ่ม coffee นะครับ ชื่อร้านยอดดอยม่อนแจ่ม coffee นะครับ สามารถซื้อกาแฟทานได้นะครับ สามารถถ่ายรูปกับวิวภูเขาได้ สามารถถ่ายรูปกับวิวดอกไม้ได้นะครับ และสามารถที่จะเข้าไปในสวนดอกไม้ได้ด้วยนะครับ เสียค่าบริการบำรุงสวนแค่ ยี่สิบ บาท สวยงามมากๆครับ ใครมีโอกาสขึ้นมาม่อนแจ่มนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดชมนะครับ ขึ้นมาชิมกาแฟนะครับ อร่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปสวยๆ กับวิวสวยๆ หลักล้านแบบนี้นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ โอเคครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปในสวนดอกไม้แล้วครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับ อย่าพลาดนะครับ ค่าเข้าสวนค่าบำรุงแค่ ยี่สิบบาทนะครับ ได้ถ่ายรูป รับรองไม่ซ้ำวิวนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ